เจ้าหูไหม บาทที่ถามหามันเฮ็ดหยัง
สวัสดีครับ คิดดีแล้วอยากทำอะไรก็ทำนะครับ Bird Tanis Nokisara พูดเรื่องเหรียญนะครับ วันนี้นะครับผมจะพูดถึงเรื่องของเหรียญสิบบาทสองสีนะครับที่มีหมุนเวียนปัจจุบันที่เรายังใช้จ่ายกันอยู่ปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นรเก้านะครับหรือว่ารัชกาลที่สิบนะครับผมซึ่งนะครับ เหรียญเดียวเนี่ยนะครับมีราคานะครับมีราคาถึงเป็นหมื่นๆเลยนะครับเป็นหลักหมื่นเลยนะครับสวยๆเป็นหมื่นเลยนะครับผม ต้องบอกเลยว่ามีระบาดเลยนะครับพบเจอแบบระบาดเลยนะครับแต่ว่านะครับการระบาดนี้ต้องระวังนะครับผมเดี๋ยวระวังยังไงนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับว่าเป็นเหรียญสิบแบบไหนนะครับสิบบาทสองสีแบบไหนนะครับผม เหรียญที่จะพูดถึงนี่คือนะครับเหรียญสิบบาทสองสีนะครับ ที่นะครับมีราคาหลักหมื่นนะครับจะเป็นปีพศอะไรก็ได้นะครับเหรียญเดียวเลยนะครับหลักหมื่นนะครับรัชกาลที่เก้าก็ได้รัชกาลที่สิบก็ได้นะครับแล้วเรานะครับเราสามารถมีโอกาสเจอนะครับได้ในระบบหมุนเวียนเลยนะครับก็คือที่เราใช้จ่ายทั่วไปเนี่ยนะครับมีคนพบเจอนะครับ เอ่อแล้วมาขายกันนะครับไม่ใช่น้อยนะครับถือว่ามีหลายเหรียญนะครับอยู่ในวงการสะสมนะครับที่เป็นเหรียญแท้ๆจริงๆนะครับผมไม่ได้ดัดแปลงนะครับเหรียญที่จะพูดถึงนี่ก็คือเหรียญที่มี ด้านหัวสองด้านนะครับก็คือเหรียญเดียวเนี่ยนะครับมีทั้งด้านหน้าก็เป็นหัวด้านหลังก็เป็นหัวเลยนะครับมีหัวหัวเลยพูดง่ายๆนะครับหรือนะครับเหรียญที่มีก้อยสองด้านนะครับ ก้อยๆเลยนะครับหน้าหลังก้อยๆเลยนะครับมีก้อยสองด้านมีหัวสองด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นรัชกาลที่เก้านะครับเป็นเหรียญของรัชกาลที่เก้านะครับหรือว่านะครับเป็นเหรียญหมุนเวียนของรัชกาลที่สิบปัจจุบันนี้นะครับที่เราใช้จ่ายนะครับมีนะครับราคานะครับมีราคาประเมินนะครับเหมือนกันเลยนะครับราคาเท่ากันเลยนะครับ อยู่ที่สภาพของเหรียญนะครับว่าราคาเราจะได้เยอะไม่เยอะนะครับขี้ริ้วขี้เหร่ยังไงนะครับ ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน นะครับร้านรับซื้อนะครับร้านรับซื้อเหรียญนะครับนักสะสมนะครับเขาซื้อราคานี้นะครับแต่ถ้าสภาพสวยนะครับถือว่าสวยนะครับก็เป็นหมื่นๆเลยนะครับผม ระบาดนะครับที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นะครับระบาดต้องระวังนะครับเพราะว่านะครับ ในวงการสะสมเราปัจจุบันนี้เลยนะครับเหรียญราคาเนี่ยนะครับ หนึ่งหมื่น บาทต่อเหรียญเดียวเนี่ยนะครับ มีผู้ไม่หวังดีนะครับมิจฉาชีพนะครับผมไม่หวังดีอยู่แล้วนะครับ ก็เขาจะมาหลอกแล้วก็เอาเงินเรานะครับซึ่งเหรียญเนี่ยนะครับเขาใช้วิธีการทำที่เนียนนะครับใช้เหรียญสิบสองเหรียญนะครับมาประกอบกันนะครับ มา modify นะครับให้เป็นเหรียญนะครับสิบบาทที่มีด้านหัวสองด้านนะครับหรือว่าเป็นด้านก้อยสองด้านนะครับผม ทำได้ทำเนียนด้วยนะครับแต่ว่านะครับเราก็มีนะครับวิธีสังเกตนะครับผม ซึ่งไม่อยากให้เพื่อนๆนะครับ หลายๆท่านนะครับอาจจะหลงนะครับผมถ้าไม่รู้จริงเดี๋ยวนี้นะครับ มีเจอเยอะนะครับเหรียญพวกเหรียญปลอมเหรียญดัดแปลงมาเนี่ยนะครับผมกลัวจะเสียเงินไปนะครับแล้วก็ได้ของผิดกฎหมายมาด้วยนะครับผม จับนะครับผมบางทีเราไม่รู้นะครับเราไปขายที่ร้านเนี่ยนะครับไม่แน่นะครับเพื่อนๆอาจจะโดนจับนะครับต้องสังเกตดีๆนะครับผม ก็เหรียญนะครับ หนึ่งนะครับต้องมี ความธรรมชาติของเหรียญที่เราอันนี้เป็นเหรียญจริงนะฮะต้อง เป็นธรรมชาตินะครับผมเรื่องของเหรียญที่ผ่านใช้แล้วอะไรเงี้ยนะฮะต้องมีรอย ขีดข่วนนะครับที่เป็นธรรมชาตินะครับไม่ใช่มีรอยที่แบบมีการเจียหรือมีการแต่งหรือว่ามีการขัดให้เนียนนะครับผมต้องดูดีๆนะครับเรื่องของขอบนะครับสนิทหรือไม่นะครับ ขอบนะครับเป็นการไม่สนิทแบบเหรียญที่ปั๊มผิดพลาดหรือไม่นะครับหรือว่า วงขอบเท่ากันหมดนะครับแต่ว่ายังมีช่องอะไรเงี้ยลองสังเกตดูนะครับความเป็นธรรมชาติของเหรียญเราน่าจะรู้นะครับเอาเหรียญมาเทียบก็ได้นะครับหรือว่านะครับ ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญสิบนะครับเรื่องของน้ำหนักด้วยนะครับผมแล้วก็เรื่องของเนื้อนะครับเหรียญสิบนี่ทำมาจากเนื้อทองแดงนะครับ ผสมนะครับอลูมิเนียมบอนนะครับก็คือ ไส้ทองแดงอยู่ข้างในนะครับเป็นอลูมิเนียมบรอนซ์นะครับเคลือบนะครับผมทีเนี้ยนะครับผมเหรียญนะครับ ที่มีการระบาดนะครับแล้วก็เป็นเหรียญปลอมเนี่ยนะครับผม ก็ ถ้าถามว่า เนียนไหมก็เนียนเนียนจนเกินไปนะครับ เนียนผิดปกติเกินไปบางทีเขาขัดมาด้วยนะครับเรื่องของเหรียญสึกนะครับเรื่องของขอบนะครับสันขอบอะไรนะนะครับต้องมีการกระทบกระแทกกระเทือนนะครับยิ่งเหรียญสิบเนี่ยนะครับจะบุบง่ายนะครับสังเกตให้ดีๆนะครับ แล้วก็ พื้นผิวนะครับผม มีรอยหรือเปล่านะครับเป็นรอยแบบที่จากเกิดจากการใช้จริงๆนะครับผม แต่ถ้านะครับพวกนี้นะครับถ้าเขามาดัดแปลงนะครับผมหนึ่งนะครับเครื่องมือเครื่องไม้นะครับผมถึงมีฝีมือยังไงนะครับมันก็จะไม่เป๊ะหรอกนะครับผมเรื่องของการทำวงกลมเงี้ยนะครับผมเรื่องของวงกลมนะครับ มันก็ไม่เป๊ะนะครับเพราะว่า คนดัดแปลงน่ะนะครับเขาคงไม่มีแบบ เครื่องมือหุ่นยนต์แบบในโรงงานนะครับที่ต้องทำเป๊ะนอกจากใช้มือนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องสังเกตแล้วก็เอามาเปรียบเทียบนะครับก่อนจะซื้อตัดสินใจซื้อเหรียญและเป็นหมื่นๆนะครับผม เอ่อเรื่องของราคานะครับก็อยู่อย่างที่บอกนะครับก็คืออยู่ที่สภาพของเหรียญนะครับแตกต่างกันที่สภาพของเหรียญนะครับแต่ว่าเป็นรัชกาลที่เก้าหรือว่ารัชกาลที่สิบเนี่ยราคาประเมินเหมือนกันนะครับเท่ากันนะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะรัชกาลที่เก้าแพงกว่าหรือว่ารัชกาลที่สิบถูกกว่าอะไรเงี้ยไม่ต้องกลัวนะครับ ราคาประเมินเท่ากันนะครับอยู่ที่สภาพของเหรียญนะครับสภาพเนื้อผิวนะครับว่าเป็นเหรียญนะครับที่มีความสึกนะครับหรือว่ามีการ บุบบี้มากน้อยแค่ไหนนะครับความเงาของเหรียญนะครับยังคงอยู่ไหมนะครับความคงสภาพของเหรียญที่อาจจะมีเอ่อเขาเรียกว่าในสภาพของที่ ยู เอ็น ซี ยังค้างอยู่ไหมนะครับยังติดอยู่ไหมนะครับผมถ้ายังมีความสวยงามมากนะครับก็ราคาก็จะได้เต็มนะครับไปขายแล้วเราก็จะได้เต็มเป็นหมื่นๆกันนะครับ แต่ถ้านะครับขี้ริ้วขี้เหร่ยังไงนะครับ อย่างที่ผมบอกก่อนแรกเลยนะครับ ร้านรับซื้อนะครับ แล้วก็นักสะสมนะครับ ในวงการเขาเล่นกันนะครับ ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน นะครับ ขี้ริ้วขี้เหร่ยังไงนะครับ มีราคานะครับผม เหรียญหัวสองด้านนะครับ หรือว่าเหรียญก้อยสองด้านนะครับ ลองนะครับ อย่าคิดว่าเออเป็นเหรียญนะครับ ที่หายากนะครับ หายากครับ ซึ่งเป็นเหรียญหายากนี่แหละ ราคาถึงเป็นหมื่นๆนะครับ แต่ว่านะครับ เรายังมีโอกาสนะครับ มีโอกาสหาได้เจอนะครับ หาเจอได้นะครับ ในระบบหมุนเวียนนะครับ ซึ่งมีคนมาขายหลายคนนะครับ แล้วก็อยู่ในวงการสะสมเราเนี่ยนะครับ ก็คือได้มาจากระบบหมุนเวียนทั้งนั้นนะครับ ได้มาจากมือเอ่อคนที่เอามาขายเนี่ยแหละนะครับผม ลองสังเกตกันดูนะครับ มีโอกาสนะครับ